อุ้ยข้าวสารจริงๆครับวันนี้ ข้าวสาร
โอ้ยจริง ไปไหนไม่รู้นี่มัน เอาบ้านก็ดึก
ข้าวสารป่ะเฮียนี่ ข้าวสารโอ้นี่ครับนี่ข้าวสารจริงๆครับนี่ ตามที่แม่น้ำหนึ่งบอกไว้นะครับว่าจะแจกข้าวสารวันนี้ครับ
สารอย่างดี
ข้าวสารมะลิเลยเนาะ
เรือใบครับข้าวแข็ง
ข้าวแข็ง
หรือใบที่ฟ้าเนี่ยในซิตี้เนี่ย
เยอะ
สีแดงอยู่วะ
จักกิโลครับนี่
สีฟ้าใช่ไหม
มดนี่จักกิโลครับ
200 ถุง
200ถุงถุงละ
ถุงละ5 กิโล
5 กิโล200ถุง ตันหนึ่ง เอาเด้อครับเด้อ
สารพันเศษ
ตันหนึ่ง แม่น้ำหนึ่งเอามาแจก วิธีไหนเดี๋ยวก็จะดูอีกทีนะครับเด้อแกจะแจกวิธีไหน
ต่ำแล้วก็เก็บยาวยาก
อุ้ย ตันหนึ่งครับ แจกข้าวสารเป็นตันเลย
เห็นไหม เราสีได้ สาวสูงไหลวิ่งไปแล้วกูยก
นี่ยิงสูงก็ยิงยกง่าย
ยิงที่เนี่ย
จริง
นี่ที่
ต่ำแล้วมันไม่ไหว
แจกวันนี้ครับแจกจริงนะครับแจกจริงๆเลยนี่
เอาแก้แล้วก็ดึง
แจกจริงๆ
ไอ้น็อตจำไว้ ดาเขาสอนอ่ะ
แจกให้คนหนึ่งทั้งถุงเลยบอกหรือครอบครัวหนึ่งอย่างงี้
คนละ
คนละถุงอย่างนี้เลย5 โลเลย โอ้แจกแบบไหนเนาะรู้ไหม
เดี๋ยวต้องรอครับ
ต้องรอน้ำหนึ่งเนาะ
ครับผมต้องรอครับ
ฝั่งนี้
แจกนะครับ
นี่ฝั่งนี้ดูที่เขาพับไปแล้วก็ต้องเข่าจัก นี่ต้องดึงตรงหัว
แจกแกเหมือนในนั่นว่ะถุงปุ๋ยเนาะกระสอบปุ๋ย
พับไปไหม เอานั่นก็ได้
เดี๋ยวก็เตือหยิบได้
นะครับรอด้วยครับเด้อ
ถ้าไปเก็บถุงก็ปาด
รอแม่น้ำหนึ่ง
เดี๋ยวปาดเก็บถุงก่อน
มาแจกอีกทีหนึ่งจะแจกวิธีไหนหรือจะแจกทุกคนยังไงเดี๋ยวรออีกทีเนาะรอแม่น้ำหนึ่งอีกทีหนึ่งครับ เข้าอย่างดีเลยครับนี่
ทำยังไงเอาต้องเอาปากกาเอาดึงก่อน ดึงให้มันขาดก่อนแล้วก็
แจกจริงแจกจริง1 ตัน ถุงละ5 โล200ถุง น่ะได้แล้ว1ถุง
ลูกกระจายถุง 135 บาท
มีจังหวัดหน่วยไหม
5 โล 35 บาท
ที่มากกว่านี้
เดี๋ยวให้น้ำหนึ่งมาแจกครับวันนี้ใครมาก็จะได้รับแจกข้าวสารหรือเปล่ายังไงเดี๋ยวรอทีๆนะครับอัปเดตให้ดูก่อนว่า
ดูฝั่งมันไม่ต้องเยอะ ด้านล่าง
วันนี้แจกจริงครับแจกข้าวสารจริงๆเลย